มีคนถามอาจารย์ดาค่ะว่าทำไมคนพูดเก่งพูดเป็นไม่เห็นต้องเตรียมตัวเยอะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้อาจารย์ดามีเทคนิควิธี 3 วิธีค่ะ ที่จะมาทำให้คุณเป็นเหมือนคนพูดเก่งพูดเป็น ที่ไม่เห็นต้องเตรียมตัวเยอะ แต่มีคนประทับใจเยอะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือถอดแก่น ถอดหลักคิด แล้วก็ถอดหัวใจของเรื่องเรื่องนั้นให้ได้ซะก่อนค่ะ ซึ่งการถอดจะมีอยู่ 3 step นะคะ step แรกก็คือที่มาที่ไป step ที่ 2 ก็คือวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายในการมาพูดของเรา และ step ที่ 3 ก็คือผลลัพธ์ที่ผู้ฟังเขาจะได้ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น อาจารย์ดาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการกินการบริโภค การทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงค่ะ ทุกท่านคะ ทุกวันนี้เราคงไม่ปฏิเสธนะคะว่าการบริโภคอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ด้วยความเร่งรีบในการทำงาน ด้วยการเร่งรีบในการใช้ชีวิตประจำวัน และก็ภาระหน้าที่ที่มากทำให้เราขาดสารอาหารได้ แล้วก็ส่งผลต่อการเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นวันนี้อาจารย์ดาจะมาพูดเกี่ยวกับการบริโภคอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็กินอย่างไรให้เป็นยาเพื่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราบริโภคอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ได้ ตามหลักที่อาจารย์ดาได้พูดไป จะส่งผลให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็นำให้เราเนี่ยเอาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ จะเห็นได้ว่าที่อาจารย์ดาพูดจะมีที่มาที่ไปใช่ไหมคะว่าทำไมถึงต้องมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคการกินเป็นยา ต่อมาก็คือถ้าทุกท่านนำเคล็ดลับนี้ไปปฏิบัติ ทุกท่านก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย และจากนั้นทุกท่านก็เอาร่างกายที่แข็งแรง ไปสร้างผลลัพธ์ไปทำงานดีๆให้กับสังคมได้ค่ะ เทคนิคที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือเน้นความเฉียบคม อารมณ์ชัด มัดใจค่ะ เทคนิคนี้เนี่ยสำหรับนักพูดที่เขาพูดเก่งและเขาพูดเป็น ไม่เห็นต้องเตรียมตัวเยอะแต่มัดใจคนได้ แล้วก็ประทับใจคนได้เยอะๆ เพราะว่าเขาใช้คำคมหรือว่าข้อคิด ซึ่งเป็นคำที่มีความเฉียบคมค่ะ ยกตัวอย่างต่อจากเมื่อสักครู่นะคะ ที่อาจารย์ดาได้พูดถึงเรื่องของการบริโภคอาหาร การกินเป็นยา อาจารย์ดาก็จะเตรียมคำคมไปค่ะว่า ทุกท่านคะ กินอะไรได้แบบนั้น ไม่มีใครที่จะใส่ใจเราได้ดีเท่ากับเราใส่ใจตัวเอง ดังนั้นเห็นไหมคะว่าคำคมที่เราจะเอามามัดใจผู้ฟังได้เนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวทำการบ้านไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนักพูดเก่งแล้วก็พูดเป็นเขาจะมีสต็อกคลังคำพูดคมๆเฉียบๆแบบนี้ไว้เยอะมากค่ะ เทคนิคที่3นะคะนั่นคือท่วงท่าลีลามืออาชีพค่ะท่วงท่าลีลามืออาชีพเป็นแบบไหนเหรอคะก็มีอยู่3เทคนิคที่นำมาบอกให้จำแล้วก็นำเอาไปใช้กันนะคะอย่างแรกก็คือมีความเป็นธรรมชาติค่ะความเป็นธรรมชาติแบบไหนคะก็คือทำให้เขาฟังแล้วสบายตาพาให้สบายใจมีท่วงท่าต่างๆลีลาต่างๆไม่ให้ดูเกร็งไม่ให้ดูแข็งมีความ smooth กลมกลืนไหลลื่นฟังได้เพลินเทคนิคที่2ก็คือมีความสอดคล้องค่ะสอดคล้องกับเรื่องราวที่เรานำมาเล่าอย่างเช่นอาจารย์ดาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการกินเป็นยาก็ต้องพูดให้เขารู้สึกสบายหูสบายตาและพาให้สบายใจอย่าให้เขาเครียดคือพูดไปแล้วก็ยิ้มไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เทคนิคที่3นะคะของการที่มีท่วงท่าลีลามืออาชีพก็คือจะต้องมีพลังค่ะพลังบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือน่าเลื่อมใสศรัทธาดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือท่วงท่าลีลาเราต้องใส่แบบมีพลังค่ะ เพียงแค่นำ3เทคนิควิธีนี้ไปปฏิบัติดูนะคะแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณก็เป็นคนพูดเก่งแล้วก็พูดเป็นได้ไม่เห็นต้องเตรียมตัวเยอะแต่มีคนฟังประทับใจเยอะ พูดดีเสียงเพราะบุคลิกเด่นไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดคุณเองก็เป็นได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ